ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้เล่นไมน์คราฟนะครับ แต่จะมาแจกสกินไททันทั้ง4นะครับ ตัวแรกก็น่าจะ รู้กันอยู่แล้วครับ นี่ครับดูเองนะครับ ไททันเอเลนนะครับ ไปดูตัวที่2กันดีกว่า โอเค ตัวที่2นะครับ นั่นก็คือ ไททัน60เมตร หรือไททันขนาดมหึมาของพวกเรานั่นเองที่มันมาเตะกำแพง ชอบ ปิดจะปิดอะไรล่ะครับ ไป ตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวที่3จะเป็นใครไม่ได้ก็นอกจาก แอนนี่ สาวผู้ ครองท่าเตะสุดโหดนะครับ ที่เตะเอเลนทีนี่คือแบบ หัวขาดเลยครับในอนิเมะ นะครับ ตอนที่ผมไปดูมา ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับยังดูแบบ นะช่างครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปดูตัวสุดท้ายกันเลย นะครับ ก็ไททันเกราะนั่นเองนะครับ เย้ไททันเกราะ รับรองครับเดี๋ยวผมจะมี ไททันเกราะไททันเอเลนไปทำเป็นละครมาครับนะครับ ก็จะมีผู้ช่วยผมคนหนึ่งเป็นเพื่อนผมนั่นเองนะครับ ถ้างั้นเราก็จะ ทำมันแล้วก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมไปโหลดกันละครับ